แปด สมุนไพรลดความดันเบาหวานและไขมัน รีบหามากิน ไม่อยากป่วยติดเตียง ไม่อยากป่วยติดเตียง เราจะดูแลร่างกายของเราอย่างไร แปด สมุนไพรลดไขมันความดันเบาหวานที่พี่ปลาจะแนะนำวันนี้ มาหาทานกันเลย เป็นสมุนไพรธรรมชาติ หลังจากฟังคลิปนี้จบ คุณจะได้รับคำตอบเหล่านั้น แต่อย่าลืม กดถูกใจ กดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาลงให้ทุกวัน แล้วเรามาฟังว่าโอ้โหสมุนไพรไทยที่หาง่ายใกล้ตัว และช่วยให้เราไม่ต้องป่วยเพื่อที่จะโอกาสที่จะป่วยติดเตียงมีเยอะทำอย่างไรบ้าง และมีสมุนไพรอะไรบ้าง หนึ่ง กระเทียม กระเทียมช่วยอย่างไร กระเทียม ไม่ว่าบ้านไหนก็ต้องมีกระเทียมติดห้องครัวกันอยู่แล้ว ซึ่งการทานกระเทียมสดสามารถเป็นอาหารลดความดันได้ เพราะกระเทียมมีสารอะลิซิน และก็มีคุณสมบัติลดไขมันในหลอดเลือด เพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้น แนะนำให้กินหัวกระเทียมแบบสดจะดีกว่า เพราะเรียกว่าสรรพคุณของเขาจะดีกว่ามากๆ สอง ขิง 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 เอา ขิงมีประโยชน์มากมายเรามาดูกันเลย สอง ขิง สมุนไพรลดความดันที่มีฤทธิ์ร้อน จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้เป็นอย่างดี วิธีการกินก็คือให้ฝานขิงบางๆ มาต้มกินกับน้ำเปล่าวันละหนึ่งแก้ว ก็จะช่วยให้อาการความดันสูงบรรเทาลงได้ แต่ไม่ควรทานมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ สาม ตะไคร้ แล้วตะไคร้ช่วยเราได้อย่างไรบ้างมาฟังกันเลย สมุนไพรแก้ความดันตัวถัดมาที่คุ้นๆกันมากก็คือตะไคร้ เรามักจะใช้ตะไคร้เป็นเครื่องปรุงในการทำต้มยำ แต่ตะไคร้ก็มีประโยชน์มากกว่า คือช่วยลดความดันได้ เนื่องจากมีฤทธิ์ขับลมและขับปัสสาวะ นอกจากนำตะไคร้มารับประทานเป็นอาหารลดความดันแล้ว กลิ่นน้ำมันหอมระเหยจากตะไคร้ ก็ยังช่วยทำให้เราผ่อนคลาย บรรเทาอาการปวดหัวได้เป็นอย่างดี เรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆเลย สี่ ขึ้นช่าย อยากจะบอกเลยว่าขึ้นช่าย เป็นสมุนไพรแก้ความดันที่ชาวเอเชียใช้กันมาอย่างยาวนาน ขึ้นช่ายเป็นผักที่มีโพแทสเซียมสูง จึงช่วยขับปัสสาวะทำให้หลอดเลือดขยายตัวได้เป็นอย่างดี ช่วยลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ได้อีกด้วย สามารถทานเป็นแบบสดก็ได้ ห้า กระเจี๊ยบแดง โอ้โห เราจะเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ อย่างหนึ่งอย่าลืมกระเจี๊ยบที่เรามาทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบ หรือแม้กระทั่งกระเจี๊ยบสดๆที่เรากินกับน้ำพริก เรารู้ไหมว่ามันมีประโยชน์มากมาย แน่นอนร่างกายของคนเราเมื่อเรารับประทานอาหารเหล่านี้ย่อมสร้างสิ่งดีๆให้กับเรา เราฟังกันเลยว่ากระเจี๊ยบมีประโยชน์อย่างไร กระเจี๊ยบ เรามักนิยมนำกระเจี๊ยบแดงมาต้มกินเป็นน้ำกระเจี๊ยบที่ใครๆหลายคนก็ชอบ แต่รู้หรือไม่ว่ากระเจี๊ยบแดงนั้นช่วยทำให้หลอดเลือดแข็งแรง เพราะมีสารแอนทาไซยานิน จึงเหมาะสำหรับคนที่เผชิญปัญหาภาวะความดันโลหิตสูง หก ใบบัวบก ใบบัวบกสามารถกินเป็นอาหารลดความดันได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากใบบัวบกจะมีสารหลายตัวที่นอกจากจะช่วยแก้ช้ำในแก้อักเสบและสมานแผลแล้ว ยังทำให้การไหลเวียนของเลือดของเราดีขึ้นอีกเรียกว่าสุดยอดมากๆเลย ใบบัวบกมันถึงได้มีประโยชน์มากมาย ถึงตอนนี้ถ้าเราพูดถึงใบบัวบกหลายคนคงชอบทานน้ำใบบัวบก แต่บางคนก็บอกโอ้ยพี่ปลามันมีกลิ่นที่เรียกว่าเหม็นเขียว แต่จริงๆไม่ได้เหม็นเขียวนะคะ เป็นกลิ่นของน้ำของเขาเอง แต่ที่สำคัญที่พี่ปลาจะเน้นคือเราอย่าใส่น้ำตาลหรือน้ำหวานมากเกินไป เพราะเมื่อเราใส่หวานมากเกินมันจะเป็นรสที่เข้มข้นมาก เราต้องระวังเหล่านี้ และที่สำคัญใบบัวบกมันมีประโยชน์มากมาย เรามาฟังกันต่อเลย ข้อที่เจ็ด มะรุม มะรุมช่วยลดระดับไขมันในเลือด ลดความดันโลหิต หรือจะแก้ท้องผูกบำรุงสายตาก็ได้ทั้งนั้น ซึ่งมะรุมเป็นพืชที่สามารถกินได้เกือบทุกส่วน เช่น ฝักอ่อน ช่อใบ อีกทั้งยังมาประกอบอาหารเป็นอาหารลดความดันได้อีกด้วย แปด อบเชย อบเชย และอบเชย อบเชย จากงานวิจัยของญี่ปุ่นพบว่าอบเชยสามารถช่วยลดความดันโลหิตได้ และพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่ากลิ่นที่หอมหวานละมุนของอบเชยทำให้กินได้ง่าย นอกจากช่วยลดความดันโลหิตแล้ว ยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วย ถือว่าเป็นสมุนไพรลดความดันเบาหวานได้สองต่อเลยทีเดียว คราวนี้เรามาดูสรรพคุณของอบเชยมีอะไรบ้าง พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าอบเชยมีสรรพคุณทางยาใกล้เคียงกับอบเชยไทยที่เราเรียกว่าอบเชยเทศ ตามตำราสรรพคุณยาโบราณกล่าวว่าอบเชยจะมีกลิ่นหอมรสสุขุมคือรสกลางๆ มีสรรพคุณที่เรียกว่าบำรุงร่างกาย แก้อาการอ่อนเพลีย แก้ใจหวิวใจสั่น บำรุงกำลัง บำรุงร่างกาย คนโบราณจึงนิยมนำอบเชย เป็นส่วนประกอบของเรียกว่ายาหอม ทำให้ร่างกายของเราสดชื่น โดยจะนำสมุนไพรที่เป็นส่วนประกอบของยาหอมไปตากแห้ง แล้วบดเป็นผง เมื่อมีอาการวิงเวียน โอ้โห หรือไข้อ่อนเพลีย ก็จะนำผงไปละลายในน้ำต้มสุก แล้วค่อยๆจิบจนหมดแก้ว แต่ปัจจุบันมีการประยุกต์ใช้ โดยนำผงยาหอมไปผสมกับพิมเสนและการบูร ห่อในผืนผ้าขนาดเล็กแล้วใส่ห่อผ้าเข้าไป เรียกว่าในกระยาดม ใช้ดมเวลารู้สึกจะเป็นลมหรือวิงเวียน นอกจากนี้พี่ปลาอยากจะบอกว่าอบเชยเทศใบของเขาใช้กันมาแต่โบราณ ทั้งเป็นยาบำรุงกำลังและบำรุงร่างกายแก้จุดแน่นและท้องเสีย นิยมรับประทานในรูปแบบต้มกับน้ำเดือด ในประเทศอินเดียและศรีลังกา มีการใช้อบเชยเทศ เป็นยาพื้นบ้านรักษาโรคเบาหวาน และแก้ไข้สันนิบาต มีวิธีรับประทานหลายรูปแบบ ทั้งแบบที่นำผงอบเชยไปปั้นกับน้ำผึ้งเป็นเม็ดลูกโกน หรือนำอบเชยมาต้มดื่ม หรือเราจะใช้เป็นยานัดแก้การปวดศีรษะแก้การคัดจมูกทำให้หายใจสะดวก รากและใบมีกลิ่นหอม ใช้ทำน้ำต้มช่วยบรรเทาอาการไข้ที่เกิดขึ้นหลังจากคลอดบุตร แก้โรคหนอนใน หรือเป็นส่วนประกอบของยาขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับผายลม ปัจจุบันนำมาผลิตในรูปแบบยาน้ำ เช่นยาธาตุอบเชยเป็นต้น โอ้โห มีประโยชน์จริงๆนะคะ นอกจากนี้อบเชยในเรื่องของการปรุงอาหาร อบเชยทำอย่างไรมีคำตอบ ในเรื่องของการปรุงอาหาร อบเชยไทย นิยมนำมาเป็นส่วนประกอบของยามากกว่าอาหาร ส่วนอบเชยที่ใช้ในการประกอบอาหารคืออบเชยเทศ อบเชยลังกา โดยนำผงอบเชยเทศทำเป็นเครื่องแกงเช่น แกงกะหรี่ แกงมัสมั่น หรือใช้ผสมเป็นไส้ของขนมกะหรี่ปั๊บ หรือใช้ร่วมกับโป๊ยกั๊กในการดับคาวในอาหารประเภทต้มเช่นพะโล้ และเนื้อตุ๋นต่างๆ ส่วนในต่างประเทศมักใช้ผงอบเชยเทศที่บดละเอียดโรยหน้ากาแฟหรือขนมหวาน คราวนี้เรามาดูในเรื่องอบเชยของกับเบาหวาน โอ้โห อบเชยกับเบาหวานเป็นอย่างไร มีคำตอบในนี้เรียบร้อยแล้ว อบเชย เนื่องจากในประเทศอินเดียมีการใช้อบเชยเทศเป็นยาพื้นบ้านในการรักษาเบาหวานกันอย่างกว้างขวาง จึงมีคนสนใจและนักวิจัยได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดของอบเชย กับผู้ป่วยโรคเบาหวานพบว่าหลังจากรับประทานสารสกัดน้ำจากอบเชยติดต่อกันนาน สี่ เดือน ผู้ป่วยมีค่าระดับน้ำตาลในเลือดลดลง โดยไม่พบอาการข้างเคียงหรืออาการไม่พึงประสงค์ อย่างที่พี่ปลาบอกเลยว่า สมุนไพรที่แนะนำมา แปด ชนิดนี้มีประโยชน์ ช่วยลดความดันเบาหวานไขมัน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเจ็บป่วยถ้าเราดูแลตัวเองดีๆ และก็รับประทานสมุนไพรเหล่านี้ แต่เหรียญมีสองด้านพี่ปลาเตือนหรืออย่ารับประทานอะไรมากจนเกินไป เราต้องรับประทานทุกอย่างให้พอดี มีการเว้นช่วงเว้นระยะบ้าง และสำหรับใครที่มีโรคประจำตัว ควรจะปรึกษาแพทย์ผู้ที่รักษา เพื่อที่จะได้ดูว่าสิ่งที่เราทานนั้นเหมาะสมหรือรับประทานได้เพียงใด กดถูกใจ กดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลานำมาให้ทุกวัน และอย่าลืมเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ